ข้อ 72 กำหนดพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานทางขวามือบอกค่า z มาเลยนะครับว่าถ้าค่า z เป็น 0.67 จะมีพื้นที่เท่ากับ 0.25 นะครับ ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งเป็นการแจกแจงปกตินะครับ โดยส่วนเบี่ยงเบนคอไทเป็น 2 นะครับ และสัมประสิทธิ์การแปรผันเป็นเศษ2ส่วน3ให้หาค่าเฉลี่ยและความแปรปรวน ให้หาค่าเฉลี่ยและความแปรปรวนออกมานะครับ เอาล่ะนักเรียนก็เริ่มเลยนะครับ แต่แรกเลยข้อมูลนะครับ เอาเริ่มจากอะไรบ้าง เริ่มจาก QD QD คือส่วนเบี่ยงเบนคอไทมีค่าเท่าไหร่ครับนี่มีค่าเท่าไหร่นี่มีค่าเป็น 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบว่ามีค่าเป็น 2 นั่นแสดงว่าถ้าถามใหม่อีกทีแล้ว Q3 ลบ Q1 หรือคอไทที่ 3 ลบคอไทที่ 1 จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 4 เก็บไว้ก่อนครับ ข้อมูลที่ 1 เก็บไว้ก่อน ข้อมูลที่ 2 ว่าสัมประสิทธิ์ของส่วนเบนคอไทเป็นเศษ2ส่วน3ก็คือ CQD มีสูตรว่ายังไงนะ Q3 ลบ Q1 ส่วน Q3 บวก Q1 นี่แหละนะครับ โจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3นะครับ เท่ากับ Q2 ไม่เอาแล้ว Q2 ไม่เอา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 เอ้ยไม่ใช่ Q3 ลบ Q1 ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามีค่าเท่าไหร่เท่ากันเลยนี่ ตอบเป็น C ไปได้เลยนะครับ ส่วนด้วย Q3 บวก Q1 มองไปมองมาเนี่ยครับ มองไปมองมาค่อยไปค่อยมาปั๊บ ก็เลยถามว่าคอทายที่ 3 บวกคอทายที่ 1 ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ คอทายที่ 3 บวกคอทายที่ 1 เป็นเท่าไหร่ เน้นก็มองบางคนก็บอกว่าเนี่ย2คูณ2เป็น 4 งั้น3คูณ2เป็นเท่าไหร่เลย 6 หรือบางคนคูณค่อยไปค่อยมานะครับ อันนี้ขึ้นไปเป็น 2 คูณ Q3 บวก Q1 เท่ากับ3คูณ4เป็น 12 2คูณอะไรได้12ก็2คูณ6ก็ได้ ได้ข้อมูลมา 2 ตัวครับ ก็คือสมการนี้คือสมการแรก และนี่สมการ 2 อัน อะไรลบกันเหลืออยู่ 4 ในใจดูก่อนนะครับ แล้วบวกกันได้ 6แสดงว่ามองออกแล้วนะว่า ตอนนี้เราจะได้ว่าคอไทยที่ 3เนี่ยมีค่าเป็น 5 และคอไทยที่ 1 มีค่าเป็น 1 เพราะ 5 ลบออก 1 เป็น 4 และก็ 5 บวกอีก 1 เป็น 6 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนักเรียนทำไงต่อนะนี่ได้ครบแล้วนะ ได้ครบแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนักเรียนก็ไปหาอะไรครับ ไปหา normal curve ออกมา คำว่า คอไทที่ 3 แปลว่าอะไร แปลว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่ 75 นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ คอไทที่ 3 คือเปอร์เซ็นต์ไทที่ 75 อย่าลืมว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ไทที่เท่าไหร่ครับ 50 ครับ เจ้าตรงนี้นะคือเปอร์เซ็นต์ไทที่ 50 งั้นก็ ประมาณนี้แล้วกัน เป็นเปอร์เซ็นต์ไทที่ 75 นะครับ นั่นแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.25 งั้นตอนนี้ก็ต้องเป็น 0. เท่าไหร่ 25 ขณะเดียวกันนะครับ มาฝั่งทางนี้ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ไทที่ 25 ไอ้ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น 0. เท่าไหร่ครับ 25 อันนี้ก็คือ 0.25 หมายความว่าตอนนี้เรากำลังแบ่งข้อมูลพื้นที่ออกเป็นกี่ส่วนเท่ากัน 4 ส่วนตามความหมายของคอไทนั่นแหละ คือการแบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน และโจทย์นะครับเส้นนี้ไม่เอาแล้วครับ มันมาสับสนกับของเราที่เห็นนะ และโจทย์ก็บอกว่า ข้อมูลที่ให้มานี่นะ ข้อมูลที่ให้มาค่า z ถ้าค่า z นี่นะ ได้ 0.67 เมื่อพื้นที่ได้เท่าไหร่ครับ 0.25 เธอเห็นพื้นที่ของเราที่เป็น 0.25 หรือยังล่ะนี่ เห็นหรือยังครับ แสดงว่าตรงกลางค่า z เป็น 0 แน่นอน เนาะ ฝั่งทางนี้ก็ต้องเป็น 0.67 ฝั่งทางนี้ก็ต้องเป็นลบ 0.67 แต่ถามจริงๆเถอะว่าพื้นที่ด้านซ้ายกับด้านขวามันเป็นยังไง เท่ากันไหม เท่ากันเนาะ นั่นหมายความว่าระยะห่างจากจุดเนี้ยมาถึง0กับตัวเนี้ยมาถึง0เท่ากันไหม เท่ากัน และเรายังทราบอีกว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่ 25 หรือคอไทที่ 1 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 1 เปอร์เซ็นต์ไท75 หรือคอไทที่ 3 มีค่าเป็น 5 ที่เราฝึกหามาแล้วนี่แหละนะครับนะฝึกหามาแล้วนี่นะ บอกว่าเมื่อกี้มันห่างเท่ากันไม่ใช่นี่ทำไมบวกกันหาร2เลยเหรอนะ เพราะอันว่าเมื่อกี้บอกว่าห่างเท่ากัน2อันนี้เท่ากัน1บวก5เท่าไหร่6ตรงกลางเท่าไหร่แน่นอน3เสร็จเรียบร้อยแน่นอนครับ ใช่ไหม แต่บอกว่าเฮ้ย ไม่เอาวิธีนี้ไหมได้นะครับเอาอีกหนึ่งวิธีครับทำไงครับเรียนก็หยิบมาสักตัวหนึ่งหยิบตัวนี้มาตามความสัมพันธ์ว่ายังไงครับความสัมพันธ์เราก็คือ zi ได้มาจาก xi ลบ x bar ส่วนยาวๆด้วย s นี่แหละครับแทนค่าครับตอนนี้ zi คือ 0.67 เท่ากับ xi ก็คือ 5 ลบ x bar อยากรู้และ s ทราบหรือยัง ก็ยังไม่ทราบนะครับอีก 1 s ก็ไขว้ไปครับได้สมการแรกออกมาก็คือ 0.67 s เท่ากับ 5 ลบ x bar เป็นสมการอีกสมการหนึ่งอ้าวเป็นสมการที่ 3 ก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเธอมาดูตรงทางนี้บ้าง เอามาแทนค่า มันก็จะได้เป็นลบ 0.67 เท่ากับ xi ก็คือ 1 ลบ x bar ส่วนด้วย s ย้าย s ขึ้นไปคูณคล้ายๆกัน เขาก็เลยเป็นลบ 0.67 s เท่ากับ 1 ลบ x bar อันนี้ก็เป็นอีกสมการหนึ่งแล้วกัน ให้เป็นสมการที่ 4 กันแล้วกันนะครับ เธอสังเกตครับว่าถ้าเธอจับ 2 สมการนี้บวกกันอะไรหายแน่นอน s หายเพราะเครื่องหมายเป็นไง ตรงข้าม แต่ถ้าเธอจับ 2 สมการนี้ลบกันใครหาย x bar หายเพราะเครื่องหมายเหมือนกัน เราก็เลือกเอาที่สบายใจแล้วกัน จะให้ s หรือ x bar หายล่ะ x bar หายนี่ไม่เอาดีกว่าเอา s หายดีกว่า เพราะว่า s มันติดทศนิยมเยอะ นี่ทศนิยมเยอะ จับสมการที่ 3 บวกสมการที่ 4 ครับ เอาเจ้า 3 บวกกับเจ้า 4 นี่นะ บวกกันครับ อันหนึ่งเป็นบวกหนึ่งเป็นลบ รวมกันเป็น 0 มีอยู่ 1 มีอยู่ 5 บวกอีก 1 เป็น 6 นี่ก็ x bar นี่ก็ x bar สามัคคีกันเร็วหน่อยสิ ก็เลยเป็นลบ 2 เท่าของ x bar แสดงว่า 2 เท่าของ x bar ได้เท่ากับ 6 แสดงว่า x bar เดียวก็ต้องเป็น 3 เหมือนกับที่เราบอกที่กึ่งกลางมันคือ 3 นั่นแหละอันเดียวกัน จบนะครับ แล้วความแปรปรวนหายังไง ความแปรปรวนคือใครครับ คือ s กำลัง2ใช่ไหมครับ เธอเอา x bar เป็น 3 แทนสมการไหนดี3 หรือ 4แทนใน 3 นะครับ แทนในสมการที่ 3 ก็วางไปเลยนะครับ สมการนี้นะ นี่ x bar นะครับ ตอนนี้ x bar เป็น 3 ก็จะได้เป็น 0.67 s เท่ากับ 2 งงไหม 2 มายังไง ก็มีอยู่ 5 ลบออก 3 เป็น 2 ดังนั้น s จึงเท่ากับ 2 ส่วน 0.67 ดูตัวส่วนสิ มันติดทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เอาอะไรมาคูณครับ เอา 100 ส่วน 100 มาคูณ เพราะฉะนั้นได้ s ออกมาเป็นเท่าไหร่ละครับ 200 ส่วน 67 ครับ 200 ส่วน 67 จบยัง ยังโจทย์ไม่ถามหา s ครับ โจทย์ถามหาความแปรปรวนก็คือ s กำลังสองนะครับ s กำลังสองสรุปครับ อ้าว มีอะไรบ้างที่ต้องตอบ มีดังนี้ครับ ได้ x bar ค่าเฉลี่ยนิดนะครับ เท่ากับ 3 และความแปรปรวนครับ เท่ากับ 200 ส่วน 67 ทั้งหมดกำลังสองเดี๋ยวเดินยกกำลังสองเองแล้วกันนะ ประมาณนี้แหละนะครับ